สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูช่างตู่ ทำตู้ใส่เสื้อผ้า2ตอนบานเลื่อนครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนทำลูกฟักครับ ลูกฟักบานครับ วิธีทำลูกฟักครับ ส่วนมาก จะไม่นิยมที่จะทำเดยตัวผู้กับตัวเมียครับ เพราะว่าเวลาเราเดินลูกฟักแล้วมันจะเป็น เห็นรอยแตกรอยต่อครับ เหมือนรอยแตกครับแต่ก็คือรอยต่อครับ ช่างเขาก็เลย เอาไม้ครับเนื้อดีๆครับไม้สักที่คัดแล้วครับเอามาแต่งหน้าข้างแล้วก็ใช้กาวช้างครับโดยเพาะด้วยกาวช้างครับ เพราะว่าเวลาตีลูกฟักแล้วมันจะไม่เห็นรอยต่อครับ มันจะทำให้เนียนสวยกว่าครับ นี่ครับเป็นลูกฟักตอนล่างครับคือเป็นบานตอนล่างครับ เมื่อใช้เลื่อยครับเลื่อยกับบรรทัด แต่งหน้าข้างแล้วก็ใช้กบผิวครับ แต่งอีกทีหนึ่งครับเพื่อเอามาประกบกันครับ เพื่อให้เนื้อไม้ประสานกันครับ ถ้าเราไม่ใส่กบผิวมันจะเป็นรอยเลื่อยห่างๆครับไม้ไม่สนิทครับ เนี่ยครับเมื่อเอากบผิวยาวเสร็จแล้วเนี่ยครับตั้งได้แบบนี้ครับไม้บางหนาประมาณ16มิลครับ แล้วก็เนี่ยครับนั่นอัดเสร็จแล้วแผ่นนั้นนะครับ ใช้กาวช้างกาวร้อนนะครับเนี่ยครับ เทไปแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไม้มาประกบกันครับแล้วอัดด้วยแม่แรงอีกทีหนึ่งครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 3-4 นาที 5 นาทีก็แห้งแล้วครับ นี่ครับ เข้าแม่แรงแบบนี้ครับอัดให้แน่นครับ วิธีการอัดไม้ ลูกฟักครับเวลาเราไปเดิน เนี่ยครับอัดแล้วครับ เวลาเราเดินลูกฟักเราจะไม่เห็นร่องครับนี่ครับเป็นตู้ใส่เสื้อผ้า2ตอนครับความลึกอยู่ที่ประมาณ68เซนนะครับความยาว2เมตรครับความสูง2ตัวนี่รวมมันก็สูง2เมตรเหมือนกันครับ นี่ครับที่ทำลูกฟักก็จะใส่บานหน้าเนี่ยครับบานด้านล่าง2บานครับด้านบน2บานเป็นตู้ใส่เสื้อผ้า บานเลื่อนครับเป็นตู้บัวใหญ่นะครับ ลักษณะบัวใหญ่ครับโครงสร้างแข็งแรงครับมั่นคงแข็งแรงครับ ฝีมือช่างตู่ก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับฝีมือปานีตครับ ทำด้วย ความชำนาญครับเนี่ยครับเข้าปากไม้ต่างๆตัดปากไม้ต่างๆสวยงามครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับปากไม้สวยมากครับ ตัดไม่ใช่ง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีความชำนาญครับใครไม่เคยมีความชำนาญไม่ผ่านประสบการณ์การทำตู้มาก่อนตัดไม่ได้นะครับบัวแบบนี้ครับ นี่ครับตอนนี้เป็นตอนล่างครับตอนล่างก็จะสูงอยู่จากพื้นถึงบนก็80เซนครับความกว้างความลึกก็อยู่ที่68เซนครับ ยาว2เมตรครับตอนบนก็สูง1เมตร20ครับ เนี่ยครับการตัดปากไม้ครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้า บัวใหญ่ครับ ด้านล่างก็มี2ชั้นครับมี3ลิ้นชักด้านในครับ ตัวนี้เป็นตอนล่างครับ นี่ครับ ข้ามขั้นตอนนิดหนึ่งครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูการทำตู้มาว่าออกมาจะเป็นยังไงครับเนี่ยตู้ใส่เสื้อผ้าครับอันนี้ครับเสร็จแล้วครับบานครับ ตอนเข้าบานเราไม่ได้มาถ่ายคลิปไว้ให้ดูเนาะตอนนี้ทำเข้าบานเสร็จแล้วครับ เป็นบานลูกฟักครับแนวตั้ง2ลูกครับแล้วก็แนวนอน1ลูกใน1บานครับด้านล่างก็มีแต่แนวตั้งอย่างเดียวครับ เป็น2บานเลื่อนครับเนี่ยครับช่างตู่ก็เปิดบานให้ดูครับ เลื่อนง่ายครับเนี่ยสะดวกสบายครับเป็น2ตอนครับแขวนเสื้อผ้าได้เยอะเลยครับเพราะว่าหลังใหญ่มากครับ นี่ครับ เปิดคล่องครับเปิดด้านในก็เห็นลิ้นชัก3ตัวครับด้านบนก็โครงสร้างแข็งแรงครับฝีมือของช่างตู่ครับพร้อมที่จะไปทำสีแล้วครับ สวยไหมครับเพื่อนๆครับนี่ครับตู้แบบนี้ครับมาขนส่งไม่สามารถรับส่งถึงบ้านได้ครับใครสั่งก็ต้องถามที่อยู่ด้วยครับ ว่าอยู่จังหวัดอะไรครับเพราะว่าราคาสินค้ามันขึ้นกับค่าขนส่งด้วยครับใกล้ไกลครับ เพราะว่าตู้มันขนาดใหญ่ครับขนส่งไม่รับเราต้องใช้รถไปส่งเองครับ จ้างเขาไปส่งครับ นอกจากจะส่งขายปลีกและขายส่งด้วยครับ ทางช่างก็ขายส่งให้กับแม่ค้าที่รับไปจำหน่ายด้วยครับ เพราะว่าแม่ค้าก็มีหลายจังหวัดครับรับไปจำหน่ายครับราคาก็ไม่เท่ากันเนาะต้นทุนครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือการทำสีก็ดีครับ ราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปครับเราก็ไม่สามารถจะบอกราคาได้ครับเดี๋ยวไปตัดราคาลูกค้าครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ